ไปค่ะเพื่อนๆ ค่อยจะเอาไปรดดอกไม้ค่อยหน้าบ้าน นมผสมน้ำ เพราะว่าค่อยอ่านในเน็ต ดีกว่าที่ค่อยจะเอา นมทิ้ง แมงวันก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ จะตั้งกล้องนะวันนี้ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นแม่สมศรีแบบ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่า ดอกไม้ขึ้นมาเต็มเลยเด้พี่น้องคะ ดอกไม้ขึ้นมาเยอะมาก แต่ว่า เราก็ต้องมาถอนหญ้าเขาออกเหมือนกัน อื้อหือหญ้าก็เยอะเหมือนกันนะ ขอบคุณนะคะ โอ้โห อะไรนี่ ตัวทากมาอีกแล้ว โอ้ย ตัวทากนี่ก็ไร มาหาอยู่แต่กับดอกไม้ข่อยนี่ล่ะ ข่อยก็งงๆ พวกเจ้าจะเกิดอีหยังขนาดนั้น ดึงออกก่อนหญ้านี่ หญ้าอยู่ตรงดอกไม้นี่มันงามงามเด้ โอ้ย สุดยอดมาก ให้เบิ่งดอกกุหลาบข่อยพี่น้องเอ้ยมันคือฉ่ำแท้ แฮงแต่ได้แดดแฮงแต่บาน โอ้ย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 เพื่อนๆค่ะฉ่ำมากดอกกุหลาบ คือแม่สมศรีเอานมสด ที่หมดอายุแล้ว เอามา เติมน้ำไปอีกครึ่งเท่าตัว แล้วเราก็ เอามาเทใส่นี่จะเห็นสภาพของนมที่แม่สมศรี คืออ่านในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่านมบำรุงต้นไม้ดอกไม้ของเราได้เหมือนกันเพื่อนๆค่ะ นี่แม่สมศรีก็พาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของดอกไม้ที่อยู่หน้าบ้านแม่สมศรีเมื่อเช้า ต้นนี้มีด้วยกันอยู่3-4 ดอกนะคะเพื่อนๆโอ้โหเขาบานงามมากและลม อันนี้ที่เขาบานไปแล้ว2 วัน เพื่อนๆค่ะนี่สุดยอดมากดูนะคะ ดูความงามของดอกไม้ดอกกุหลาบของอังกฤษใหญ่มากงามมากและก็แบบ ใหญ่กว่าฝ่ามือบานแค่2เขาก็จะเหี่ยวร่วงโรยนะคะ นี่ดอกกุหลาบอังกฤษพันธุ์อังกฤษเลย อันนี้แม่สมศรีไม่แน่ใจว่าต้นอะไรแต่สูงท่วมหัวแม่สมศรีนะคะ ดอกนี่อย่างที่เห็นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คือนมสด นมสดที่หมดอายุแล้วที่เรากินไม่หมด ถ้าเราจะเททิ้งเฉยๆ มันก็เปล่าประโยชน์แม่สมศรีหาข้อมูลในทางอินเทอร์เน็ตเนาะเขาบอกว่าเติมน้ำไปอีกเท่าตัว เราก็เอามารดต้นไม้เรา แต่ไม่ใช่ว่าจะทำได้บ่อยๆนะคะ เขาบอกว่านานๆทำทีแม่สมศรีก็เลยเอามา นี่พี่น้อง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ถอนหญ้าไปด้วย คือไม่ได้ถอนหรอกนะคะ ก็ดึงไอ้ตัวที่มันแบบยาวๆออกนะคะ หญ้ายาวๆดึงมันออก นี่แหละค่ะ อยู่กับต้นไม้ ต้นไม้ทำสวน นี่แหละชีวิตของแม่สมศรีช่วงนี้ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาส่งกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ นมสด